รู้สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมไนมอนนะครับวันนี้อยู่กับเกม Gundam VS Gundam X Plus นะครับผม อ่านชื่อถูกไหมเนี่ย เอากดผิด วันนี้มีคนขอว่าให้ผมเล่น Double Z Gundam นะครับผม ผมจะทำตามนะครับ จัดเต็ม4รอบนะครับผม4รอบ4เกมนะครับผมเหมือนเดิม เราจะสุ่มว่าเราจะได้ สู้กับตัวไหนนะครับผม เซตกันดับเซตกันดับเซตกันดับนี่ไง สตาร์ทไป เวลา infinity แล้ว ไอ้พ่นเนี่ย infinity ด้วย แล้วกดสตาร์ทไป เซตกันดับนี่ก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ
勝手な大人たち、一泡吹かせてやりたいんだ。
เพราะปืนมันไม่ค่อยล็อกเป้าเลย
いい加減にしないか。
ล็อกอยู่แต่แบบนิดนึง แต่ก็เท่นะ ปืนคู่
逃がすもんか。
เจออาจารย์ว่ะวันนี้ เดี๋ยวกับอาจารย์นี่
なめんな。
โอ้ยโดนฟาดแล้วอาจารย์โคตรโหด
なめんな。
นี่
邪魔だ。うわ
อาจารย์โคตรโหดเลย
うわ
โอ้โห อาจารย์โคตรโหดโหดมากโหดมาก
なろう。
ถอยแป๊บถอยแป๊บ
性懲りもなく。
แล้ว นี่เจอปืนคู่ไป คู่หลังดิ
いい加減にしないか。
มิสายแม่ง ไรประโยชน์มาก
なんだろう、普通の人なの。
อาจารย์โคตรโหดเลยอาจารย์ นี่
切るぞ。前から。そこだ。なろうなろう。うわー、マジ。
เมื่ออาจารย์ ความสามารถตัวนี้ครับผม อาจารย์ยังมีอาวุธเป็นแส้นะครับผมแส้แบบเชือกอะ ที่เหมือนนักโทษนะ
させるか。
โอ้โห
パワーならこっちの方。もうこっちも後はないぞ。
お前たち好きばっかにさせないから。
อย่านะถ้าเราแพ้ก็ต้องเป็น5เกมนะเพื่อน
もう一人。
เราต้องชนะดิ ทำเล่นไปได้แล้วครับ
パワーならこっちの方が。切るぞ。
นี่ เจอดาบบักจะ อาจารย์ เกียนไปนะอาจารย์ เสก นี่ลำแสงม่วงอ่ะ เอ้ย เหลืองดิ
そこだ。うわ
นี่
うわうわうわ
โอ้โห จะ
負けって
อือหือ
嘘でしょ。
โอเค เป็น5เกม ถ้าเราแพ้ก็ต้องเล่นอีก1เกมนะครับผม
俺のことは放っておいてくれよ。
อาจารย์ โหดเกิน อาจารย์ มา เริ่มเกมที่1ใหม่
勝手な大人たちに一泡吹かせてやりたいんだ。
ลืมบอกนะครับผม
すごいんだよ。
เมื่อวานนี้ไฟผมดับ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผม นี่ <laughs> จะไม่เจอเรื่องเดิมวะ
逃がすもんか。
อันนี้เพื่อนพระเอกนะครับผม
逃がすもんか。
มาจากเรื่องเหมือนอาจารย์นะ มาเรื่องเดียวกันเลย อันนี้แค่ดินจาเฉย ถ้าใครเล่นเป็นนะครับผมตัวนี้โคตรโกงเลย โอ้โห นี่
怪我しないで。
ช้าไปรอเลย
証拠りもなく。
ช้ารอเลย ตัวนี้มันโกงมาก
証拠りもなく。来い、ビーちゃん。パワーならこっちの方が。
หลบไม่ทัน ชิบหายละ โดนทุ่มด้วย
そこだ。逃がすもんか。なめんな。
โดนสักที หมด นี่
もう一息ってね。
ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะ
死にたいのかよ。させるか。
เดี๋ยว EP หน้าเราจะเล่นไอ้ตัวนี้กัน ไอ้นินจาเนี่ย ถือว่าเล่น โอ้ยคอมโบ ทำไมเราเล่นแบบอย่างนั้นไม่มีคอมโบวะ นี่ ตายซะมึง โอ้ยหลบทัน
モンド、あんたの存在そのものが鬱陶しいんだよ。
เรียกว่ามีตัวช่วยด้วย ลืม
何しろガンダムらしいから
ยืนเท่เลยนะ
高く売れるよ。
ต่อไปเกมที่2
勝手な大人たちに一泡吹かせてやりたいんだ。
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
逃がすもんか。
เดี๋ยวมันโอยแล้ว มาบ่อยอย่างวะ อพี EP
強い。
EP ก่อนก็มา EP นี้มันก็มา ให้ตัวอื่นเกิดบ้างเถอะ นี่ อู้ เล่นยากเหมือนกันนะ ตัวนี้ นี่ยิงระยะจูบแล้วก็ทุ่มเลยนี่ อู้ นี่ พลังหมดพอดีมึงอะ ขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับผม ตึงจัด
いい加減にしないか。しつこいんだよ。いけ。うおー、パワーならこっちの方が。
อู้ อย่าทำเลยละ ไม่ต้องทำเล่นละ มันแปลงร่างให้มันนะ
エル、頼むよ。いけ。もう一息ってね。逃がすもんか。性懲りもなく。
ครึ่งหลอดดิ
なめんな。
มีข่าวว่า ยิงได้แค่3นัดใช่นะ นี่
許せないんだよ、お前ら。
ตัวขาดไปดิ มาบ่อยนะ
今の戦い、貴重な教訓だった。
俺はそう思う。
อันนี้ตาที่สองเนาะ ต่อไปตาที่สาม ตาที่สี่สิ พูดผิด
勝手な大人たちに一泡吹かせてやりたいんだ。
นี่ EP ก่อนตัวนี้ก็มาด้วยนะ มีจับทุ่มหลัง มีลองจับทุ่มหลังดู คือแบบมันต้องกดซ้ายแล้วก็อยู่ใกล้ๆมันนะ ระยะจูบเลยอะถึงจะทำได้ แล้วก็อยู่ที่พื้นด้วยนะ แต่ทำไม่ได้อะ ทำยากเกิน ไม่โดน โดนดิ โอ้ย เจ็บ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  ไม่ทัน โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว
お前たちの好きばっかにさせないから。そこだ。右。いい加減にしないか。
นี่หลบได้ มันก็หลบได้ มันก็หลบได้อีก โอ้ หลบได้อีก
脱出しろ。そこだ。下がれ。パワーならこっちの方が。そこだ。来る。脱出しろ。
ช้าไปก็ช้าไปรอเลย
とどめだ。証拠りもなく
โอ้ยหลบได้วะ
逃がすもんか。
เก่งเกิน นี่ไง
させるか。
เอ้ยพี่ก่อนผมลืมใส่หูฟังนะครับผม เสียงอะไรแบบ เสียงเกมมันดังเกิน ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ หลบเก่งเกินว่ะ
もう一息ってね。
จ้าไปรอเลย เฮ้ยหลบได้อะ เลเซอร์เราแม่งก็ยังถึงว่ะ นี่
いい加減にしなさい。
ตายสักที
何しろガンダムらしいから。
อือหือยืนอยู่ตรง บนตึกด้วยนะ โอเคตาสุดท้ายละ
いいな。大儲けしたら山手の学校に行かしてやるから。
เจอลุงว่ะ เจอลุง กันดั้มกูรุ่นแรกเลยนะเนี่ย ว้า เฮ้ยลุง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  เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยลุง โอ้ยโอ้ย โอ้ทำไมเราใจสั่นขนาดนี้
しばらく反省しててね。なんだこの感覚は。援護頼む。
มีสายไป
来てくれ、いいの。しつこいんだよ。こんなところで。
ช้าไปรอเลย
どうするジュド。
อุ้ยลุง ไม่ใช่ลุงดีปูเลยแหละ ตัวนี้80 ปีแล้วต้องเรียกปู่ดินี่
もう一息ってね。
ทุ่มไปดีครับ อู้โดนแทง ทุ่มไปดีครับ นี่ทุ่มไปอีก โอเคครับ สมน้ำสมเนื้อเนาะ ถ้าแพ้ก็ต้องเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปนอนก่อนนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม บาย